พร้อมนะระวังล้ม
รับรับรับหน่อย
หนึ่งสองสาม
เออดูดูเขารับ
โอ
เอ้ เก่งจังเลยน้องเพชรเก่งจังเลย
โอ้
เอาเอาลูกมาลูกเอาลูกมาเอา
หมดนาที
<laughs> นี่ก็ลีลาหลาย เออพลอยกัดเหรอลูกอ่าอย่ากัดนะอย่ากัดนะ
หมุนก็ตีให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พลอยกัดนะ
เอารับนะ
เอาดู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 
มานี่มานี่น้องน้อง
ดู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 ท่าน้องเพชรนักกีฬาไงพี่น้องเอาดูดูดู อ่ะอ่ะเอาเดี๋ยวอุ้ยตั้งท่าโดนแล้วอึ๊บอื
โอ้ยเอาลูก
ม
เอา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 โอเคโอเค
แดงถอยไป
เอาเอารอรอรอ
อ่ะรับรับรับ
แดง
อ่ะเล่นตีไปหนึ่งสอง ไป
เอาดูดูเอ้ย <laughs> เก่งแฮะให้พี่พลอยตีสิ ให้พี่พลอยทำยังไงหนึ่งสองเอ้ย เอาเอาเอาตีหน่อย อะไรนะ อ๋อจะไปลงลงไปลงไปลงไป อ่าอ่าใครใครเขาถามพี่อุ้ม
พี่มด
อันนี้ใคร พี่มด
พี่หมด
พี่อุ้ม
เอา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 
หนึ่ง
เอาเอารับลูกรับ
สอง
เอาดูดูดู
ลูก
ไป
เอ๊ะ
โอ้
เอ้ย <laughs> อุ้ยเก่งไอ้น้องเพชรอ่ะ
มาหลีหลี
เออเออเขาเป็นนักกีฬาแท้นั่นน่ะ
แล้วลูกมาแล้วเอาลูกมา
อันเขาอันนั้นนังสิเวลาโยนอย่างสิก็โยนไก่
เอาลูกมาเร็วเดี๋ยวพี่ตีให้
แล้วก็แบบ โยนของนี่น้องพลอยสิฮอดเนี่ยน้องเพชรสิพูน แล้วก็โยนแม่นพร้อม มีเป็นเป็นนักกีฬาอยู่น้องเพชรน่ะ
โอ้โอ้โอ้ให้
โอเค
อืม
ให้เสิร์ฟให้ให้เสิร์ฟให้
ตั้งรับมาตั้งรับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใช่ไหม
อ้าว
เอาใหม่
หนึ่
หนึ่งสอง
ง ไป
ไปไปไอ้ <laughs> เก่งเก่ง
เก่งมาก
อ่ะพี่พลอยถึงไหนแล้วลูก พี่พลอยถึงไหนแล้ว
เอาไหมไหม
โอ้นี่ต้องต้องฟ้อนก่อนแล้วค่อยตี
ใช่
เออ
หมุนหมุนโอ้โหเก่งเก่งเอาหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน อ่าในการหมุนแบตด้วยมึงพี่น้องคุณนะเบิง อ่ะพี่พลอยทำเป็นไหม
มา มาเร็วรับนะหนึ่ง สอง
เออเฮ้ยเอ้ย เกือบถูกแล้ว
เออเออเออ
อ่า นั่นน่ะนั่นน่ะ
คุณเอา
โอ้
โอเค
เธออ่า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 อุ้มอุ้มเปลี่ยนไม้เขาเออ
มาเปลี่ยนกันเร็ว
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันกับพี่พลอยพี่พลอยเขาจะตีมันจะหักเออเอาเอาเอาให้เขาอ่ะ
เปลี่ยนกัน
เอาสีแดงลูกเอาสีแดงโอเค
โอเคสวย
นั่นแหละ
เอาเอาเอา
เออดูนั่งนั่งนั่งเขาทำอะไรเออสวดมนต์เหรอคะ <laughs> โอ้ โอ้ยใส่คาถาด้วยตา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 ยเอาใส่คาถาหน่อยสวดคาถา บลบลบลกราบอ่ะเอาใหม่เอาใหม่กราบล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 บกราบขอให้ชนะขอให้ตีถูกขอให้ตีถูกขอให้ตีถูกเอาเอาน้องน้องพี่พลอยทำต่อพี่พลอยทำโอ้มีเสียงด้วยข้าพเจ้ากราบเอาจะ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 ขอให้ตีถูกขอให้ตีถูกเธอกราบโอ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอเคมา
โอ้ ยมากราบหมา เอากราบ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 โอ้ยเก่งมากลูกอ่ะเอาจุบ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 กราบ
อ๋อบัดนี้ปตีเราแบบ
อืม
จ้ะ
อ้าวชนะบ่เนี่ยอ้าวอ้าวเขาจะตีแล้วนะ
เอ้เอา
บ่ายสามสิบไง
เออ เขาลงอาคาถาแล้วนะเอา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 ดูดูดูท่าดูท่าโอ้ยมึงอย่าเบิ่งท่าเอ้ย
หนึ่ ง
ปุ้ยทาไปธรรมดาเด้อคุณน่ะ
เนี่ย
เอออ๋อเขาอีกแล้วเขาคาถาอีกแล้ว เออ
เอาลูก
เออเอาใหม่เอาใหม่อ่าตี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 อุ้มตีอ่ะอุ้มตีกับเขา อุ้มตีกับเขานั่นเห็นไหม
อ๋อ เออเออ
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะพี่พลอยทำกับพี่มดนะ
มา
อ่ะพี่พลอยเป็นคนตีนะอ่ะ
ไปรอรับไปรอรับ
อ่ะไปรับรับรับเลยไปรอรับ
เอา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 
อ่ะ
เอา
อ่ะ
มาทางนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
มาทางนี้มาฝั่งนี้หนู
เอา ไม่ใช่น้องพลอยเอ้ยน้องพลอยมาฝั่งนี้
อ่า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 น้องพลอยดูท่าน้องพลอยดิ
โอ้
โอเค
เอานักกีฬาสิได้ดีวะ
โอ้จะให้ยายไปด้วยเหรอลูกไม่เอาเหรอยายไม่ไป
พร้อมยังไปรออยู่ตรงนู้นนี่มายืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้
มอนกุ๊บอ่าอ่าโอเคโอเคยืนอยู่ตรงนั้นนะ
โอเค หันมาหันมา
เอารับนะพี่พลอยรับหนึ่งสองพี่พลอยรับ
หนึ่งสองเอา
หนึ่งเอาไป
เอาคือรัดกันทั้งที
ไปเลยไปเลยไปเลยตีข้ามเลยเขาก็รออยู่น่ะ
เอา
อ๋อเขามาก่อนเลยเออจองแล้วเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง ซ้ำ
เอา
เออ ทำข้ามไปเลยทำข้ามพี่น้องเพชรไปเลย
เออ